ครับผมมื้อนี้ผมพามาเล่น วัดหลวงพ่อกล้วยนะครับผมวัดหลวงพ่อกล้วยเป็นวัด ที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นบ้านผมนี่แหละครับเป็นวัดสวยงามอีกวัดหนึ่งนะครับที่ สร้างโดยหลวงพ่อกล้วยนะครับบ้านสำราญนะครับก็คือ มาจากหนองคายนี่อยู่ริมถนนมิตรภาพนะครับผมหลังโรงเรียนไทยรัฐวิทยานะครับพี่น้อง บ้านสำราญอยู่ซ้ายมือแต่ว่าสาระสำคัญนี่คือวัดนี่ เป็นวัดสวยงามแล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างอิหยังหลายนะครับแล้วก็ มีพระพุทธรูปงามๆสวยๆแล้วก็ มีกุฏิหรืออาคารสวยๆให้เราได้เบิ่งกันนะครับแต่ว่าสาระจริงๆแล้วผมบ่ได้พามาเบิ่งวัดงามครับมื้อนี้ก็คืออยู่วัดนี้นี่เพิ่นจะ เลี้ยงไก่ครับผมเลี้ยงไก่ป่านะครับพี่น้องเป็นไก่ป่าไก่แจ้ หรือไก่ป่าลูกผสมสิเอิ้นอิหยังก็แล้วแต่นะครับ เพิ่นเลี้ยงไว้ที่เป็นไก่สวยๆงามๆนี่มีหลายนะครับพี่น้อง จริงๆย่างเข้ามาในบริเวณวัดเนี่ยจะพ้อไก่ตัวงามๆนี่ อยู่ในคอกก็มีหรืออยู่นำ ใต้ร่มไม้ข้างๆทางสองข้างทางที่เราอยู่ในบริเวณวัดก็มีนะครับผม มื้อนี้ผมพาเบิ่งแต่ก่อนนี่ผมเคยเข้ามาเบิ่งสิมีไก่ตัวน้อยๆนะครับผมเป็นไก่แจ้ตัวน้อยๆส่ำกำปั้นนี่ครับพี่น้อง นี่มาหลบอยู่นำจั่งซี้ นะครับผม สวยงามที่เดียวนะครับ นี่แต่ก่อนนี่เนี่ยอยู่ตรงบริเวณนี่ครับก็คือที่เพิ่นสร้างไว้นี่เป็นที่พักของคนมาปฏิบัติธรรมนะครับเวลาเพิ่นมา คนหลายนี่เพิ่นก็จะมากางเต็นท์กางหยังผมสิเห็นไก่น้อยตัวเท่ากำปั้นนี่ครับพี่น้อง วางไข่นะครับผมแล้วก็ สุกโตอยู่นำป่านะครับสวยงามนะครับพี่น้อง ว่ามาเบิ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ผ่านไปหลายปีแล้วไก่มันคือทรงตัวใหญ่ขึ้นแท้ละ <laughs> ไก่ตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะครับพี่น้องคือบ่แต่กี้ผมมาเห็นนี่ตัวเท่ากำปั้นนี่ลีเด้ขนาดไก่โจรนี่ยังตัวเท่ากำปั้นนะครับพี่น้อง แต่ตอนนี้ กลายพันธุ์แล้วหมดแล้วที่บุ <laughs> แต่ก็สวยงามนะครับพี่น้องถือว่าวัดนี้เป็นวัดที่ไก่หลายนะครับผม เป็นไก่สวยงามไก่แจ้หรือไก่เตี้ยหรือไก่ป่าลูกผสมอะไรตามแต่จะเรียกก็แล้วแต่นะครับผมแต่ว่าหลายนะครับพี่น้องอันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวสิพายางเลาะเบื้องตัวทัวครับพี่น้อง พี่น้องเฮา นี่ครับผมยางรอหาไก่มาทัววัดนะครับ แล้วในที่สุดกับผมกับมาพ้ออยู่นี่แล้วนี่ครับ ตรงบริเวณ นี่นะครับศาลากุฏิหลวงพ่อนะครับผมนี่ โอ้ยเต็มเลยนะครับแล้วก็ลึงคนอีกต่างหากเด้อพี่น้องแต่ว่าตรงนี้เพิ่นก็คงสิว่านหญ้าว่านหยังให้มันกินมั้ง นี่คือไก่สวยๆงามๆในวัดงามๆนะครับผม วัดสวยๆในเมืองขอนแก่นบ้านผมนะครับ นี่ครับแต่ก่อนที่เห็นผมมานี่ยังผมบอกนี่เป็นไก่ตัวน้อยๆนะพี่น้องตัวน้อยๆซ้ำกำปั้นนี่ครับ ไก่โจรกับตัวน้อยๆนะครับผมแต่ว่าตัวแม่มันก็ไปหาไข่ ไว้นำป่านำพุ่มไม้นะครับผม สวยงามนะครับผม ว่านอกจากที่เฮาสิเข้ามาไหว้พระ นี่หลวงพ่อหินหยกหลวงพ่อ ทองเหลืองงามๆสวยๆศักดิ์สิทธิ์ในเฮาได้กราบได้ไหว้แล้วเฮาก็ยังเข้ามาเฮาก็ได้ความเลื่อนล่มแล้วก็เข้ามาเบิ่งไก่ครับพี่น้อง เป็นไก่สวยๆผมก็แยกบ่ออกดอกพี่น้องว่าตัวใดไก่ป่าตัวใดไก่แจ้อันใดเอิ้นไก่เตี้ยไก่หยังนะ ความรู้เรื่องไก่นี่ต้องให้พี่บ่าววงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมสิเข้าไปเบิ่งใกล้ๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับพี่น้อง ผมไปเล่นนำบ่าววงเห็นไก่อยู่บ้านบ่าววงหลายๆแต่เต็มแต่ตารางเฮียนนี่ มาเห็นอยู่นี่แล้วนี่ตรงนี้ยังหลายกว่าเป็น2เท่า3เท่านะครับ พอมาเห็นไก่สวยๆงามๆเนี่ยลืม ลืม สิ่งข้างๆรอบตัวนะครับลืมวัดลืมหลวงพ่อไปเลยนะครับแต่ว่าจริงๆก็บ่แม่นนะครับพี่น้องเฮามาเข้ามาไหว้หลวงปู่ซะก่อนแล้วเฮาก็ เพิ่นก็มีทางให้ย่างนะครับผมให้ย่างให้เบิ่งมีสาน้ำมีหนองน้ำเพิ่นเลี้ยงปลาไว้ เฮาก็เข้ามาเบิ่งแล้วก็ เบิ่งธรรมชาติแล้วก็เบิ่งไก่งามๆครับพี่น้อง ไก่สวยๆงามๆทั้งนั้นสงสัยคงสิกลายพันธุ์มั้งครับพี่น้อง ก็ประมาณ 6-7 ปีผมเห็นเนี่ยตัวเท่ากำปั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ตัวใหญ่แล้วล่ะเป็นไก่ป่าไก่แจ้ไปแล้วนะครับผม สวยๆงามๆนะครับผม ที่วัดหลวงพ่อกล้วยนะครับ หลวงพ่อกล้วยบ้านสำราญจังหวัดขอนแก่นนะครับผม สวยงามมาก ดูครับพี่น้องบางตัวก็ยังตัวน้อยอยู่เด้ บางตัวก็ยังเป็นเห็นเป็นตัวเล็กๆอยู่นะครับเนี่ย ตัวน้อยๆบางตัวก็ยังน้อยๆบ่ทันได้ออกไหนแต่ว่าบางตัวก็สอดออก ใหญ่หมดแล้วครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเลี้ยงไว้เพื่อ ดูเล่นเลี้ยงไว้เพื่อ เป็นเขตอภัยทานนะครับพี่น้องเฮาบ่ได้เลี้ยงไว้เพื่อ ให้คนมาจับมาหยังเด้ออันนี้ต้องบอกกันก่อนเพราะว่า อันนี้คืออยู่ในวัดนะครับผมเพราะนั้น บ่ว่าสิเป็นไก่เป็นปลาเป็นหยังเฮาก็อยู่ในเขตอภัยทานนะครับเราดูเพื่อความ สงบจิตสงบใจดูเพื่อความสวยงามดูเพื่อความรื่นรมย์นะครับผมเบิ่งแล้วให้มีสตินะพี่น้องเด้อ จึงมานำหาไก่น้อยนะครับแต่ว่ามาพ้อไก่ใหญ่ก็บ่เป็นหยังนะครับผม คือว่าล่ะผมสิกลายพันธุ์หมดแล้วคือว่าล่ะครับผ่านไป 6-7 ปีแล้วนะครับ โอ้อยากให้บ่าววงมาเห็นนะครับผมอยู่วัดนี่ แต่แม่นบ่าววงมานำผมแล้วมาเห็นนี่สิบ่อยากหนีพุ่นที่ใดบุ เพราะว่าบ่าววงเราเป็นคนมักไก่นะครับพี่น้อง เป็นคนมักไก่มักไก่แล้วก็ฮักคือจั่งลูกนี่แหละครับ สังเกตว่าผู้เพิ่นเลี้ยงไก่ตีเลี้ยงไก่หยังนี่โอ้ผู้คนนี่ฮักไก่หลายกว่าเมียนะครับผม แต่ว่าผมก็ธรรมดานะครับผมก็เป็นคนที่เกิดปีไก่เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ ธรรมดานะครับผมแต่ว่าผม เวลาต้มไก่ต้มกาเนี่ยผมบ่ฆ่าเด้อพี่น้องผมบอกไว้ก่อนครับ <laughs> ผมไม่ฆ่านะครับผม ไปซื้อเอาอยู่ตลาดดีที่สุดครับพี่น้อง สวยๆงามๆทั้งนั้นนะครับผม มันเป็นไก่หยังเหรอครับเนี่ย
หลายค่ะแต่ก่อนเป็นไก่พันธุ์เตี้ย
ไก่พันเตี้ยเดี๋ยวนี้มันกลายแล้ว กลายหมดแล้ว
ไก่ไก่ใหญ่
มันสิผสมไก่บ้านนำเนาะครับ แต่ว่าแมวนี่คือสิบ่เฮ็ดหยังมันดอกเนาะครับ <laughs> อยู่นำกันนะครับผม จริงๆแล้วบ่ได้มีแต่จุดนี้นะพี่น้องเฮาย่างไปอ้อมวัดไปก็ พ้ออยู่ทุกมุมนะครับผมเพียงแต่ว่ามุมนี้มันอาจจะมี อาหารกินมั้ง มี มีแมงมีหยังอยู่ใต้ใบไม้นะครับผมก็มันก็เลยมาพากันซุ่มอยู่นี่ ผมก็ตั้งใจรอหาไก่คักๆละมื้อนี้ เอาเดี๋ยวเฮาเบิ่งไก่เฮาก็ไปไหว้หลวงปู่นำกันแล้วก็กลับครับพี่น้อง อันวัดเพิ่นชื่อเต็มชื่อหยังก็ครับเนี่ย ชื่อเต็มเพิ่นแหมวัด วัดธรรมอุทยาน วัดธรรมอุทยาน วัดธรรมอุทยานวงเล็บวัดหลวงพ่อกล้วยนะครับ บ้านสำราญอยู่ โอบ้านเพียฟ้านนะครับพี่น้องอยู่ริมถนนมิตรภาพนะครับผม มาจากขอนแก่นก็ ออกบ้านสำราญมากก็อยู่ขวามือนะครับหลังโรงเรียนไทยรัฐนะครับผม มาจากอุดรก็อยู่ซ้ายมือนะครับพี่น้องก่อนเข้าขอนแก่น เห็นป้ายวัดธรรมอุทยานหรือวัดหลวงพ่อกล้วยนะครับผมเฮาเข้ามาไหว้พระ มาเบื้องหยังกะมาเบื้องไก่นะครับเบื้องไก่เบื้องป่าได้ครับพี่น้องเฮาสวยๆงามๆทั้งนั้นครับ เอาก่อนฮักครับ